สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนสุเหร่าคลอง 18 ดิฉัน นาง Fareeda Decharatsamee ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนสุเหร่าคลอง 18 ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาสอนวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ ซึ่งการเรียนวิชาวิทยาการคำนวณนี้ นักเรียนจะต้องมีทักษะการคิดเชิงคำนวณ คิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีเหตุผลนะคะ โดยวันนี้ดิฉันจะมาสอนเกี่ยวกับวิชาการเรียนรู้ microbit ค่ะ ซึ่งการเรียนรู้ microbit เราจะต้องมีอุปกรณ์ให้พร้อม 1. คอมพิวเตอร์ที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้ 2. หนังสือเรียนประกอบค่ะ ในกรณีที่นักเรียนเรียนตามครูไม่ทัน ก็สามารถที่จะเปิดหนังสือเรียนตามได้ 3. ก็เป็นอุปกรณ์นะคะ ตัว microbit นะคะ ซึ่งจะทำให้นักเรียนเนี่ยมีความสนใจมากยิ่งขึ้นในการเรียนนะคะ โดยวันนี้นะคะเราก็จะมาลองเข้า microbit ให้ดูนะคะ เราก็สอนนักเรียนว่าตัว microbit นี้มีทั้งตัวที่เขาเนี่ยได้ทำการตัวอย่างไว้แล้ว และเราก็มาให้นักเรียนกดปุ่ม New นะคะ New Project แล้วก็ให้นักเรียนพิมพ์ชื่อของตัวเองไปนะคะ แล้วก็กด Create นะคะเราก็จะสอนพวกเมนูพื้นฐานนักเรียนนะคะ แล้วเราก็บอกนักเรียนว่าตัวที่แสดงผลหน้าจอแสดงผลนี้นะคะ ก็จะเหมือนกับตัว microbit ของเรานะคะ ซึ่งนักเรียนก็สามารถที่จะโหลดข้อมูลแล้วก็ใส่มาในตัวนี้ได้ แล้วก็สามารถที่จะมาส่งคุณครูได้นะคะค่ะ ก็เราก็ให้นักเรียนลองเมนูพื้นฐานก่อนนะคะ เมนูแรกโดยการโชว์ number นะคะ นักเรียนก็กดแสดงผลนะคะ เลข0ก็จะมีมา ถ้านักเรียนเปลี่ยนเป็นตัวเลข 5 นะคะ แล้วก็โชว์นะคะ ก็จะเป็นเลข 5 นะคะนะคะ การเรียนวิชานี้นะคะเทคนิคก็คือว่าเราจะให้นักเรียนเนี่ยคิดขึ้นเอง โดยให้นักเรียนเนี่ยตั้งโจทย์ขึ้นมาเองว่านักเรียนจะทำอะไรขึ้นมา แล้วก็นำมาเสนอคุณครูนะคะ โดยวิชานี้นะคะ ถ้านักเรียนได้มีส่วนร่วมเนี่ยจะทำให้นักเรียนเนี่ยมีความคิดและก็ต่อยอดได้นะคะ อาจจะทำงานเป็นกลุ่มหรือทำงานเดี่ยวก็ได้นะคะ โดยคุณครูเนี่ยก็จะเป็นผู้ให้คำแนะนำเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูภาพการเรียนการสอนในชั่วโมงวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ เชิญรับชมภาพได้เลยค่ะ